การใช้สเต็มเซลล์ในปัจจุบันนี้ในประเทศไทยก็ยังไม่ได้รับการรับรอง และก็ยังไม่มีกฎหมายหรือข้อบังคับควบคุมเป็นการเฉพาะนะครับ ทางสมาคมเซลล์บำบัดไทยก็คัดค้านกรณีที่คณะกรรมการยกร่าง พระราชบัญญัติว่าด้วยการควบคุมกำกับส่งเสริมการใช้การเก็บรักษาสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิด โดยย้ำว่าถ้ามีกฎหมายฉบับนี้ก็เท่ากับเป็นการตัดโอกาสการรักษาและการมีสุขภาพดีของคนไทย พร้อมยกตัวอย่างกรณีที่องค์ความรู้แพทย์แผนปัจจุบันไม่สามารถรักษาได้ แต่สเต็มเซลล์สามารถช่วยชีวิตคนไข้ไว้ได้ ติดตามกับคุณโสธิดาโชติวิจิตรครับ
นี่คือตัวอย่างผู้ป่วยที่อาการดีขึ้นแล้วด้วยการรักษาด้วยสเต็มเซลล์ซึ่งก่อนหน้านี้เธอป่วยเป็นทั้งโรคหนังแข็งมีพังผืดในปอดและโรคแพ้ภูมิตัวเองพร้อมๆกันซึ่งทั้งหมดนี้เคยทำให้เธอทรุดหนักถึงขั้นลุกไม่ขึ้นกินไม่ได้และแทบหายใจไม่ออกจึงเข้ารับการรักษาตามแบบแพทย์แผนปัจจุบันอยู่3เดือนแต่เมื่อดูจากค่าตับที่ต่ำกว่าเกณฑ์แทบไม่กระเตื้องขึ้นแล้วก็เห็นได้ชัดว่าการรักษานั้นไม่ได้ผลเท่าที่ควร
หมอบอกไม่มีทางรักษาแล้วอ่ะ เขาบอกว่า มันไม่รู้สาเหตุมันเกิดมาจากอะไรแล้วไม่มียารักษาแบบผิวหนังก็จะแห้งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ พังผืดที่รัดปอดก็จะแบบรัดปอดมันจะหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนที่เราได้รับการรักษาสเต็มเซลล์พอฉีดปุ๊บคือมันดีขึ้นทันทีเลยหรือเปล่าคะ
ก็ตอนแรกก็ไม่นะก็เป็นเดือนค่ะต้องเป็นประมาณ2 เดือนค่ะ
ก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน
ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ
แล้วหลังจากประมาณเดือนครึ่งขึ้นไปนี่เรารู้สึกยังไงคะ
เรารู้สึกว่าเรามีแรงขึ้นเราก็ลุกเหินเดินได้มีแรง
แต่ว่ามันก็ไม่ได้วิเศษถึงขนาดว่ากลับมาแข็งแรงเหมือนตอนก่อนป่วยใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่นะคะ
ค่ะเราก็ เราดีกว่าตอนที่เราป่วยมากเราจะลุกไม่ขึ้นเลยค่ะ
แพทย์ผู้รักษาด้วยสเต็มเซลล์ยังบอกว่าอาการที่ผ่านมาของผู้ป่วยแพทย์แผนปัจจุบันทำได้เพียงแค่ให้ยาสเตียรอยด์ชื่อเพรดนิโซลอนเพื่อกดภูมิมาตลอดเท่านั้นซึ่งโรคแบบนี้ไม่ใช่โรคเดียวที่แพทย์แผนปัจจุบันรักษาให้หายไม่ได้
คือในสเต็มเซลล์เนี่ยจะทำที่3อย่างนะครับเกินที่1เนี่ยมันจะไปสร้างอวัยวะขึ้นมาใหม่นะครับอันที่2มันจะลดการอักเสบนะครับอันที่3มันคือจะให้ growth factor ใช่ไหมครับทีนี้ในกลุ่มหนึ่งที่เราสนใจก็คือโรคหลายโรคเนี่ยเกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยพอมันอักเสบมันไปสร้างพังผืดรัดเช่นกรณีที่พังผืดที่อยู่ในปอดหรือว่ากรณีพังผืดในตับที่เรียกว่าโรคตับแข็งใช่ไหมครับซึ่งฟังก์ชันหนึ่งหรือหน้าที่หนึ่งของสเต็มเซลล์นั้นก็คือไปลดการเกิดพังผืด
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราก็มีความสนใจมากๆว่ากรณีโรคตับแข็งหรือโรคที่เป็นพังผืดอยู่ในปอดเนี่ยสเต็มเซลล์น่าจะเป็นตัวเดียวที่จะช่วยได้เพราะปัจจุบันนี้2โรคนี้อย่างเช่นตับแข็งก็ไม่มีทางเลือกนะครับคนไข้ต้องรอเปลี่ยนตับอย่างเดียว
แล้วถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลบอกว่าไม่ให้ใช้สเต็มเซลล์ในการรักษาคนล่ะคะ
ก็คือเป็นกฎหมายที่สั่งให้คนไปตาย
นายแพทย์สมนึกยังบอกว่าเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพิ่งมีคำสั่งจากกรมสนับสนุนสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ 215 ประจำปี 2558 แต่งตั้งคณะกรรมการยกร่างพรบว่าด้วยสเต็มเซลล์ซึ่งมีเนื้อหาเพื่อการควบคุมไม่ให้มีการศึกษาวิจัยเรื่องสเต็มเซลล์อย่างจริงจังในประเทศไทยและกำหนดบทลงโทษสำหรับวิธีการรักษาผู้ป่วยที่แพทยสภาไม่รับรองให้เทียบเท่ากับอาชญากรคือระวางโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งทางสมาคมเซลล์บำบัดไทยไม่เห็นด้วยเพราะว่ากฎหมายฉบับนี้มีผลกระทบต่อโอกาสทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์และโอกาสของผู้ป่วยโดยตรง
ก็คือพอเราไปอ่านพรบมาตรา 5 นะครับมีการตั้งคณะกรรมการประมาณสัก10 14 15 คนนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้บริหาร เช่นเป็นอธิบดีเป็นอะไรซึ่งไม่เกี่ยวกับวิชาการแล้วก็กำหนดให้นักวิชาการด้านสเต็มเซลล์เพียง2คนเท่านั้นเป็นผู้กำหนดชี้เป็นชี้ตายครับว่า เซลล์อะไรรักษาโรคอะไรได้เพราะฉะนั้นต่อไปหมอทุกคนหมอพื้นบ้านหมอแพทย์แผนไทยต้องมาขอ2คนนี้เท่านั้นว่าจะให้รักษาโรคอะไร
แต่ในอนาคตเนี่ยสเต็มเซลล์สามารถที่จะมีงบประมาณค่าใช้จ่ายน้อยกว่านี้ไหม
ครับถ้ารับการอนุญาตผมยืนยันนะครับว่า30 บาทได้ใช้สเต็มเซลล์ครับ และ30 บาทจะใช้งบประมาณน้อยลงคือไม่ต้องไปซื้อยา
หลักการการรักษาด้วยสเต็มเซลล์นั้นสามารถรักษาความเจ็บป่วยได้โดยการทำให้เซลล์กลับมาเด็กอีกครั้ง โดยการเพิ่มจำนวนเทโลเมียร์ในโครโมโซมซึ่งปกติเด็กแรกเกิดจะมีเทโลเมียร์ในโครโมโซมถึง 10,000 คู่และค่อยๆแก่ลงตามจำนวนเทโลเมียร์ที่ลดลงการฉีดเซลล์ต้นกำเนิดหรือสเต็มเซลล์ลงไปจึงช่วยต่อความยาวของเทโลเมียร์ได้ทำให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง การรักษาด้วยสเต็มเซลล์ยังได้รับการยืนยันจากมหาวิทยาลัยและสถาบันทางการแพทย์หลายแห่งทั่วโลกว่าสามารถช่วยรักษาผู้ป่วยได้ดีกว่าแพทย์แผนปัจจุบันในบางโรคไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคตับแข็งโดยมหาวิทยาลัยลุสเซนดอฟประเทศเยอรมันการรักษาโรคหัวใจโดยมหาวิทยาลัยมาโยการรักษาโรคเข่าเสื่อมโดย Sport Medicine Center ประเทศอินโดนีเซียการรักษาอาการเด็กดาวน์ซินโดรมโดยมหาวิทยาลัยไฮเดนเบิร์กประเทศเยอรมันและอีกหลายโรคซึ่งการรักษาแบบสเต็มเซลล์ยังได้รับการรับรองว่าปลอดภัยจากมหาวิทยาลัยออตโตวาประเทศแคนาดาเมื่อปี 2012 ว่าเป็นวิธีการรักษาที่ไม่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งและไม่เกิดเนื้องอกภายหลังอย่างแน่นอนโสธิดา โชติวิจิตร ข่าว 3 มิติรายงาน
ติดตามประเด็นข่าวอื่นรอบวันนี้ครับ